ยอดสาวใช้ตัวน้อย ตอนที่ 7 เจ้ามาแล้วหรือ หยงซั่วอิงประตูมองนางอย่างสบายสบาย เย่ลู่พยักหน้า รีบสวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว ใบหน้าแดงก่ำ ขณะที่นางลนลานสวมเสื้อผ้าท่อนบนนั้น ก็ลืมดึงชายกางเกงแพรที่เมื่อครู่พับขึ้นมาเหนือหัวเข่าลง หยงซั่วจึงมองเห็นบาดแผลยาวสีม่วงคล้ำที่หัวเข่านางอย่างชัดเจน อิงเย่หนักมือกับเจ้าไม่น้อย หยงซั่วค่อยๆเดินไปนั่งที่ขอบเตียง ขมวดคิ้วมองนาง เย่ลู่งุนงงเล็กน้อย แล้วจึงนึกขึ้นได้ว่าเขาคงเห็นหัวเข่าของตน จึงรีบปล่อยขากางเกงลงมาให้เรียบร้อย เจ้ามานี่ เขาหรี่ตาลง กวักมือเรียกนาง เย่ลู่เดินเข้าไปหาอย่างว่าง่าย พอเข้าไปใกล้ก็ได้กลิ่นสุราอ่อนๆโชยมา เขาดื่มสุราหรือ มิน่าท่าทีดูไม่เหมือนปกติ แววตาดูจะเกียจคร้าน แต่แฝงแววยั่วเย้ามากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนน้ำเสียงนั้นออกจะแหบอยู่บ้าง หยงซั่วมองหน้านางแน่วนิ่ง เย่ลู่ตื่นอายจนหลุบตาลงต่ำ ไม่กล้าสบตาด้วย ทันใดนั้นเขาก็ยื่นมือมาจับมือทั้งคู่ของนางไว้ คลี่มือนางออกดูฝ่ามือทั้งสองข้าง เย่ลู่ตกใจกลัว แต่ความที่เกรงเขาจะโกรธจึงไม่กล้าชักมือกลับ ได้แต่ยืนนิ่งๆ ปล่อยให้เขาตรวจตรา แต่ใจนางนึกฉงนนักว่าเหตุใดมือของหยงซั่วจึงเย็นปานนี้ อย่างน้อยอิงเย่ก็ต้องตีเจ้าสัก20 ทีกระมัง ยังดีไม่ได้ตีจนมือเจ้าเปื่อย ดูจากฝ่ามือบวมเป่งของเย่ลู่ เขาเดาได้ว่านางได้รับโทษอะไรมาบ้าง แค่ดูมือก็รู้แล้วว่าอิงเย่ตีมากี่ครั้งหรือ หยงซั่วเก่งเกินไปแล้วกระมัง เย่ลู่นึกอัศจรรย์ใจ เจ้าไม่โกรธข้าใช่หรือไม่ ดวงตาคมลึกของเขามองนางนิ่ง เย่ลู่นิ่งไป ตอนที่ถูกอิงเย่ตีนั้น นางนึกตำหนิเขาจริง แต่เมื่อนางเข้ามาในเรือน เข้ามาในห้องที่เขาจัดเตรียมไว้ให้โดยเฉพาะ และตอนที่มองสบตาที่ทอแววทนุถนอมคู่นั้น นางก็ไม่นึกตำหนิเขาแล้ว นางยิ้มหวาน ส่ายศีรษะ หยงซั่วชอบรอยยิ้มของนาง รอยยิ้มของนางเรียบง่าย แค่เพียงแสดงความหมายว่า ใช่ ถูกต้อง ขอบคุณ ไม่มีเล่ห์อุบายที่ยากคาดเดา รอยยิ้มของนางทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนดังแสงอาทิตย์อบอุ่นสาดส่องหัวใจที่หนาวเหน็บ ในวังเจ้าแห่งนี้มีคนจำนวนมากหน้าตาใจดี จิตใจโหดร้าย ยิ่งคนที่เปลือกนอกดูแล้วสะสวย ทำอะไรเหมาะเจาะถูกกาลเทศะ อันที่จริงกลับมีใจคอโหดร้ายนัก เขาลูบฝ่ามือของนางเบาๆ ยิ้มอย่างจนปัญญาระคนไร้เรี่ยวแรง เย่ลู่ไม่เข้าใจนัก เหตุใดในสายตาของเขาจึงมีอารมณ์ที่ซับซ้อนมากมาย คนใจคอโหดร้าย หมายถึงอิงเย่หรือ แต่เขาสนิทสนมถึงขั้นกอดจูบกับนางมิใช่หรือ มาที่ห้องข้า หยงซั่วผุดลุกขึ้น จูงมือนางเดินออกไป เย่ลู่ถูกจูงไปด้วยอาการมึนงง ทำไมคืนนี้หยงซั่วดูแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก เป็นเพราะเขาดื่มสุรามาอย่างนั้นหรือ ทันทีที่เข้ามาในห้องของหยงซั่ว เย่ลู่ก็รู้สึกถึงบรรยากาศอบอุ่นในห้อง พร้อมกับได้กลิ่นหอมหวานประหลาดทำให้จิตใจผ่อนคลาย ที่แท้เรือนข้างตะวันออกนี้ ด้านหน้าเป็นห้องพักของสาวใช้ต้นห้อง เข้าข้างในจึงเป็นห้องพักของหยงซั่ว นั่งลง หยงซั่วพานางไปนั่งบนยกพื้นที่ซึ่งข้างล่างมีเตาผิง เย่ลู่นั่งตัวแข็งบนพรมหนา เห็นหยงซั่วเปิดตู้หยิบขวดกระเบื้องเคลือบเล็กๆออกมา จากนั้นก็เดินเข้ามาหานาง เทน้ำยาสีเหลืองทองจากขวดนั้นลงบนฝ่ามือนาง แล้วนวดให้อย่างเบามือ ตอนเล็กเวลาข้าถูกหวดด้วยไม้พลอง ก็จะใช้ยาตัวนี้รักษาอาการบวม เขามองหน้าเล็กๆที่เหยเกเพราะเจ็บฝ่ามือเวลาถูนวดนั้น เขาเคยถูกหวดด้วยไม้พลองหรือ เยลู่ได้ฟังก็ตกใจ หยงซั่วคุกเข่าลงพับชายกางเกงนางให้สูงเหนือเข่า หมายจะทายาให้ เยลู่นึกอายจึงรีบปัดมือเขาออก ส่ายศีรษะไปมา เจ้าอายหรือ หยงซั่วหัวเราะเบาๆ เห็นขาเจ้าแล้วจะมีอะไร ต่อไปเจ้ายังต้องปรนนิบัติข้าเวลาอาบน้ำอีกนะ หากมัวอายอย่างนี้เมื่อไรจะหาย รีบทำตัวให้คุ้นเคยเร็วเข้า เย่ลู่หน้าแดง ส่ายศีรษะไปมา งอนิ้วชี้กับนิ้วกลางมือขวามาแตะบนฝ่ามือซ้าย ทำท่าคุกเข่า จากนั้นส่ายมือทั้งสองแล้วชี้มาทางตัวเอง เจ้าหมายความว่าข้าเป็นนาย เจ้าเป็นบ่าว ข้าไม่ควรทายาให้เจ้า แต่ควรปล่อยให้เจ้าทาเองใช่หรือไม่ หยงซั่วเดาความหมายได้ เย่ลู่รีบพยักหน้า ยิ้มอย่างเก้อเขิน หยงซั่วหัวเราะเสียงดัง เย่ลู่ เจ้าไม่เข้าใจข้าเอาเสียเลย ข้าไม่ใช่คนที่เห็นบ่าวเป็นบ่าว พวกบ่าวไพร่ก็ไม่ได้มีสักกี่คนที่เห็นข้าเป็นนายจริงๆ ข้าจะทายาให้เจ้าก็ทา อย่าพูดอะไรไร้สาระแบบนั้นอีก นางจะปัดป้องอย่างไรเขาก็ไม่สนใจ จัดแจงพับขากางเกงนางไว้เหนือเข่า เย่ลู่หน้าแดงเรื่อ อายจนต้องหลับตาไม่กล้ามองเขา ห้ามขยับ ตอนแรกๆจะเจ็บนิดหน่อย ต้องทนเอา เขาค่อยๆขยับเข่าทั้งสองที่หนีบไว้แน่นออก ทายาลงบนจุดที่มีรอยช้ำนั้น พอก้มสายตาลง ก็เห็นเรียวขาขาวสะอาดงดงามคู่หนึ่ง หยงซั่วนึกไม่ถึงเลยว่า เยลู่ซึ่งดูจากภายนอกแล้วยังไม่เต็มสาว จะมีขาที่สวยงามถึงเพียงนี้ ครั้นหันกลับมามองหน้านาง ก็เห็นนางสองแก้มแดงเรื่อ หลับตาปี๋ ขมวดคิ้วแน่น ทำหน้าเหมือนกำลังได้รับความทุกข์ทรมานอะไรสักอย่าง ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกน่ารัก อดไม่ได้ต้องขยับตัวเข้าไปใกล้ เอาหน้ามาใกล้หน้านาง เย่ลู่รู้สึกว่ามีกลิ่นอายบุรุษเพศผ่านข้างแก้ม จึงลืมตาขึ้นด้วยความสงสัย ยังไม่ทันจะเข้าใจสภาพการเบื้องหน้าชัดเจน ริมฝีปากทั้งสองก็ถูกริมฝีปากอบอุ่นของฝ่ายตรงข้ามเม้มกลืน นางตระหนกจนลมหายใจแทบขาดห้วง นี่เขากำลังจุมพิตนางหรือ นางเผยอริมฝีปากน้อยๆด้วยความประหลาดใจ ปลายลิ้นร้อนผ่าวแทรกเข้ามาในปากและตวัดกลืนปลายลิ้นนาง เย่ลู่ตระหนกนัก พลันได้กลิ่นสุราจางๆโชยมากระทบจมูก ห้วงสมองนางว่างเปล่า ใจเต้นรัวแรง ไม่รู้จะทำอย่างไรดี อีกครู่หนึ่ง นางดิ้นรนขัดขืนผู้รุกรานด้วยการปิดปากลงทันที หยงซั่วร้องด้วยความเจ็บ เมื่อผละจากมาก็ปิดปากไว้ ขมวดคิ้วถลึงตามองนาง เจ้ากัดข้า เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวเลือดในปาก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกผู้หญิงกัดลิ้น พอเห็นรอยเลือดที่มุมปากหยงซั่ว เยลู่ก็ตกใจจนหน้าซีด นางไม่รู้ว่าตัวเองจะกัดหยงซั่วโดยไม่ได้ตั้งใจ พอเห็นดังนั้นก็ย่อตัวลงจะคุกเข่าขอขมา เจ้าเพิ่งทายา อย่าคุกเข่าเลย หยงซั่วประคองนางให้นั่งดีๆ อดหัวเราะเยาะตัวเองมิได้ ไม่นึกเลยว่าการจะหากำไรเล็กน้อย กลับทำให้ขาดทุนครั้งใหญ่ เย่ลู่กลัวจนตัวสั่น ไม่รู้ว่าหยงซั่วจะโกรธและตำหนิโทษนางอย่างไร นางไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมจู่ๆหยงซั่วจุมพิตนาง เขาเป็นเหมือนที่คนอื่นเล่ากันหรือ ว่าขอเพียงเป็นสตรีก็จะไม่ละเว้นเลยสักคน แม้แต่นางก็หนีเงื้อมือเขาไปไม่พ้นหรือ เมื่อครู่ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เจ้าตกใจ เขาดึงขากางเกงนางลงให้เรียบร้อย ยิ้มบางๆพลางกล่าวว่า แต่ครั้งต่อไปห้ามกัดข้าอีก ยังมีครั้งต่อไปอีกหรือ เยลูหน้าแดงขึ้นมาอีกในทันใด การจุมพิตเป็นเรื่องของคนที่ใกล้ชิดกันที่สุดมิใช่หรือ ทำไมเขาจึงพูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาสามัญที่ไม่ต่างอะไรกับการจูงมือเลย กลับห้องไปนอนเสียเถอะ หยงซั่วกล่าวเสียงห้าวนิดๆ เยลูพยักหน้าอย่างว่าง่าย เดินออกจากห้องตามคำสั่ง สองแก้มที่ร้อนผ่าวพอต้องลมหนาวพัดโชย ห้วงสมองที่มึนงงก็แจ่มใสขึ้น ไม่ใช่ นางยังไม่ได้ปรนนิบัติเขาเข้านอน จะทิ้งไปอย่างนี้ไม่ได้ อย่าว่าแต่นางต้องนอนที่ห้องเล็กหน้าห้องเขา รอให้เขาเรียกใช้ได้ตลอดเวลา นางรีบหันหลังเดินกลับไป นึกไม่ถึงว่าหยงซั่วจะกำลังถอดเสื้อผ้าเตรียมผลัดเปลี่ยนชุดอยู่ เยลู่ก้มหน้าลงต่ำ รีบเดินมาข้างหน้าช่วยเขาปลดกระดุมเสื้อ วันนี้ไม่ต้องให้เจ้าปรนนิบัติ กลับห้องไปพักเถอะ เขากุมมือนางไว้เบาๆ เยลู่หน้าแดง ส่ายศีรษะไปมา ยืนยันว่าจะปรนนิบัติเขา หยงซั่วยิ้มบางๆ ยืนนิ่งปล่อยให้นางช่วยถอดเสื้อให้ ครั้นชุดตัวในสุดถูกถอดออก เยลูก็เบิกตากว้างอย่างประหลาดใจ จ้องมองไปที่รอยแผลบางๆนับร้อยบนแผงอกเขา ตกใจใช่หรือไม่ หยงซั่วจงใจก้มหน้าลง เลิกคิ้วมองกิริยานาง ทำไมถึงมีรอยแผลพวกนี้ ใครทำกันนะ ใครกัน เยลูนึกกังขาแต่ไม่สามารถเอ่ยถามได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมข้าจึงเลือกเจ้า เจ้าจะไม่เซ้าซี้ถามเหตุผลให้ข้ารำคาญใจ เขาจงใจยื่นหน้าเข้ามาใกล้นาง เสียงทุ้มนั้นแหบพร่า ชวนให้นางใจหวิว เมื่ออยู่ในห้องอันอบอุ่น อยู่ต่อหน้าแผงอกเปลือยเปล่าของหยงซั่ว เยลู่รู้สึกใจเต้นถี่รัว หายใจติดขัด ยิ่งรู้สึกร้อนรุ่มไม่เป็นสุข ว่าแต่ต่อให้เมื่อตอนเล็กหยงซั่วจะซนเสียจนต้องถูกโบย ก็ไม่น่าจะเป็นแผลได้มากมายปานนี้ นางกระหายใคร่รู้ว่าแผลเป็นมากมายเหล่านี้มาได้อย่างไรกัน ใครหนอใจร้ายปานนี้ นี่เป็นความลับของข้า เจ้าเห็นอะไรบนตัวข้าก็ห้ามพูดออกไป เขากระซิบเบาๆใกล้หูนาง ด้วยน้ำเสียงทรงเสน่ห์ เย่ลู่ตะลึง มองมือทั้งสองของเขา ค่อยๆปลดสายรัดเอวออก กางเกงแพรหล่นไปกองกับพื้น นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นบุรุษเพศเปลือยกายอยู่ตรงหน้า นางตระหนกจนหัวใจแทบจะกระดอนออกมา สายตาจ้องเป่งอยู่ที่ทรวงอกเขา ไม่กล้าเลื่อนลงต่ำเลยแม้เพียงนิ้ว กลัวอะไร หยงซั่วทอดสายตามองมาพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ต่อไปเจ้าต้องได้เห็นทุกวัน ต้องรับใช้ข้าทุกวัน มีอะไรไม่กล้าดูหรือ เยลู่หน้าแดงเรื่อ ดวงตาทอประกายยุ่งยากใจ ชั่วเสี้ยววินาทีนั้น สายตานางเผลอเหลือบไปมองข้างล่าง ทันใดนั้นก็ตกใจจนตัวแข็งไปทั้งร่าง บริเวณท้องน้อยของเขามีรอยคมอาวุธกรีดลึกสายหนึ่ง นางตกใจจนอ้าปากค้าง ลืมหายใจ นี่มันรอยดาบนี่ เป็นรอยแผลเป็นลึกที่ลึกถึงขนาดกรีดเข้าไปในท้องน้อย ทำไมตัวเขาถึงมีรอยแผลเป็นน่ากลัวเช่นนี้ นางยืนนิ่งตัวแข็ง ไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น จำเอาไว้อย่าให้ใครรู้เป็นอันขาด สายตาที่เขามองนางในครานี้กลับแปลเปลี่ยนเป็นสายตาเย็นเยียบ จนทำให้นางหวาดเกรง เย่ลู่เบิกตากว้างมองเขาแน่วนิ่ง ห้วงสมองสับสน รอยแผลลึกนั้นทำให้นางระลึกถึงความทรงจำที่น่าหวาดกลัวที่สุดในชีวิตครั้งนั้น นางหายใจไม่ออก แขนทั้งสองโอบร่างตนเองไว้แน่น กายอ่อนปวกเปียกจนล้มลงกับพื้น เหื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง สั่นสะท้านมิได้หยุด หยงซั่วจ้องมองนางนิ่ง เขาเข้าใจว่ารอยดาบบนร่างตน เป็นเหตุให้นางหวาดกลัวถึงเพียงนี้ ใบหน้ากลับกลายเป็นเย็นชาขึ้นมาทันใด เยลู่เบิกตากว้างจ้องมองพื้นไม่ยอมกระพริบ ความทรงจำที่นางตั้งใจผนึกไว้แน่นหนาผุดขึ้นมา นางพยายามดิ้นรน พยายามกดมันไว้ ราวกับมีกลีบดอกไม้สีแดงสด ค่อยๆปลิวว่อนหล่นพรมลงบนร่างนาง นางไม่กล้าเงยศีรษะ เพราะรู้ว่านั่นไม่ใช่กลีบดอกไม้ แต่เป็นโลหิต โลหิตสีแดงฉาน จบตอนที่ 7 แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป